คลิปนี้เดี๋ยวพามาทำภาพ ธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นภาพ 4K อันนี้เป็นขนาดภาพ ที่ผม gen มาจาก AI นะครับ เป็นขนาด 1024 คูณ 576 นะครับ ซึ่งพอ gen ออกมาแล้ว AI มัน gen ได้มาแค่ ภาพพื้นฐานแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ 4K นี่ซูมก็จะแตกๆนะครับ ทีนี้จะพามา convert ภาพเป็น 4K แบบฟรีๆกันนะฮะ แอปที่เราใช้คือ Canva นั่นเองนะครับ ก็เข้าไป Canva ได้นะฮะ canva.com นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครฟรีนะครับ ตัวนี้นะ Canva ใช้งานได้ฟรีเลย จะสามารถโหลดเป็นแอปมาก็ได้นะครับ นี้ผมก็อยู่ใน Canva แล้วนะฮะ นี้ก็กดสร้างดีไซน์นะครับ กดสร้างดีไซน์ก่อน พอมาสร้างดีไซน์แล้วก็กดกำหนดขนาดเองนะครับ จะมีกว้างคูณยาวพิกเซลนะครับ กว้างคูณยาวพิกเซล4K เนี่ยผมทิ้งไว้ให้เลย จะเป็นไซส์ขนาดตัวนี้นะครับ พัน เป็น 3840 3840 ความกว้าง คูณด้วยความยาว 2160 นะครับ 2160 อันนี้ก็จะเป็นขนาดของ 4K นั่นเองนะครับ กดไปที่สร้างดีไซน์ใหม่ครับ มาละ อันนี้มันเป็นอ๋อ ผมลืมไปว่ามีแอปอยู่ ผมเปิดผ่านแอปเลยแล้วกัน จะง่ายนะครับ ใครจะผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ ถ้าใครโหลดแอปมาแล้ว กดผ่านแอปนะครับ ขนาด 3840คูณ2160 พิกเซลนะครับ กดสร้างดีไซน์ เฮ้ย 2160 ไม่ใช่ 2610เนี่ยสลับกันนะเนี่ย นี้นะครับ กดสร้างดีไซน์ครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบเปล่าๆนะครับ อันนี้เป็นไซส์ของ 4K แล้ว เราได้ 4K แล้ว นี่เราเอาภาพเราเข้ามานะครับ เอาภาพเข้ามาก็ง่ายๆเลยฮะ เราไปตรงที่แอปก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับคำว่าแอปนะ แล้วก็ค้นหาแอปนะครับ พิมพ์ว่าตัว E กับตัว N เข้าไป ครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Enhance นะครับ Enhancer ตรงนี้แหละ ตัวแอปนี่แหละที่เราจะใช้กันนะฮะ ตัวนี้นะครับ Enhance คลิกเข้าไปครับ แล้วก็กด Choose File นะครับ Choose File ก็ไปเรียกไฟล์ของเรานั่นแหละ ที่มันไม่ชัดอะมาเลยมาปึ๊บ Open ครับ ถ้าเป็นรูปคนให้กดตรง Enhance Face ตรงนี้เปิดไว้นะครับ ของผมไม่ใช่รูปคน ผมจะไม่เปิดตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากด Enhance Image นะครับ แล้วก็รอสักพัก แค่นี้เองนะฮะ ง่ายไหมล่ะ รอมัน convert ภาพแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเขาจะให้เราเทียบกันได้ 2 ภาพ ไอ้ภาพที่ gen เสร็จแล้วก็จะเป็นภาพนี้นะครับ เป็นการ enhance image ขึ้นมาเป็น 500% เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว AI นะเขา enhance ให้ แล้วก็ original image ถ้าเรากดตรงลูกศรเนี่ย อันนี้จะเป็นภาพดั้งเดิมนะครับ ให้เราติ๊กภาพข้างบนนะครับ ปึ๊กไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เมาส์ลากขยายให้มันไปเท่ากับกรอบที่เราได้สร้างไว้นะครับนี่นะครับ เราก็จะได้ภาพ 4K มาแล้ว ชัดไหมล่ะครับ ไปที่แชร์ ดาวน์โหลด เอาเป็น PNG ก็ได้ครับ พิกเซลนี้นี่มัน fix มาให้นะครับ เป็นพิกเซลที่เราสร้างไว้นะ เป็น 4K แล้วนะเนี่ยนะ กดตรงดาวน์โหลดครับเราก็รอเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ปีชายที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่ชื่อที่เราจะต้องการตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปจะไปเปิดให้ดูกันนะครับ อยู่ตรงนี้ จากภาพแรกเปรียบเทียบให้ดู เวลาซูมเห็นไหมครับ ภาพแรกนี่กี่เมกะไบต์เนี่ย ไม่ถึงเมกะไบต์ครับ แค่ 81.6 กิโลไบต์ แล้วก็ภาพที่เรา enhance เป็น 4K 5 เมกะไบต์นะครับ จะเห็น dimension นะครับ เป็น 3840 คูณ 2160 นะครับ ลองเปิดภาพนี้ดูปึ๊บ เห็นไหมครับ ความต่างกัน ชัดมากครับ นั่นแหละ เอาไปลองใช้งานกันดูนะครับ ฟรีๆแบบนี้ หาได้ที่ Jackie Shop เท่านั้น